พี่ๆแม่ๆแฟนคลับทุกๆท่านนะคะ FC ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ FC ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้เดี๋ยวรบกวนนะคะถอยออกจากประลัมพิธีนิดหนึ่งนะคะ ขออนุญาตให้เข้าเฉพาะสื่อก่อนนะคะพี่ๆแม่ๆขา นะคะขอความร่วมมือนิดหนึ่งนะคะ โอเคนะคะใครที่อยู่ใกล้เคียงหรือด้านหน้าประลัมพิธีนะคะเดี๋ยวขออนุญาตทุกท่านถ้าถอยได้ที่แล้วก็รบกวนนั่งที่พื้นให้เรียบร้อยนะคะเพื่อคนข้างหลังเขาก็จะมองเห็น นะคะโอเคขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะคะ ในส่วนเก้าอี้สีเขียวที่กันไว้3แถวถึง2แถวเดี๋ยวขอสงวนสิทธิ์ให้กับแขก ผู้ใหญ่ด้วยนะคะโอเคแล้วส่วน สำหรับด้านหลังประลัมพิธีนะคะ ในระหว่างที่สัมภาษณ์สื่อแล้วก็ประกอบพิธีนะคะไม่อนุญาตให้แฟนคลับลอดช่องทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ
เบิ่งน้ำกันผู้อยู่หน้านั่งลงให้ผู้ทั้งหลังได้เห็นน้ำ อย่างง้อยเลยได้เก้าอี้นะมันหักได้ สิได้บุญสิได้บาปแล้วมัน นำเรียนท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมท่านดร.สุภพานีโพสุ ท่านนิวัฒน์เจียวิริยะบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ผู้บริหารพร้อมทั้งเจ้าภาพเจ้าศรัทธาคุณแอนคุณบอย นะวันนี้คุณแอนคุณบอยได้มีความใสศรัทธามาขอเป็นลูกเป็นหลานองค์ปู่พระยาศรีสัตนคราช นะได้มาขอพรมีเพื่อให้เจริญรุ่งเรืองสำเร็จปรารถนาให้ปู่ได้ประทานพรมงคล นะครับซึ่งณที่แห่งนี้เราอันตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2559 ในท่านนายก นิวัฒน์ท่านอยู่ตั้งแต่ยุคก่อตั้งเริ่มสร้างตั้งแต่เป็นท่าเรือร้าง เมื่อเรามีสะพานแต่เดิมจุดนี้เป็น ท่าเรือส่งสินค้าข้ามไปยังฝั่งลาวพอเรามีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3ที่นี่ก็เลยกลายเป็นท่าเรือร้างนะครับก็ด้วยความดำริ นี่แสดงว่าองค์ปู่นี่ชอบคุณบอยคุณแอนนั่นนี่นะ กระสันฝนตกแล้วป่านนี่ กระสันฝนตกเนี่ยฝนตกมาตั้งแต่เช้านี่หากมาเศร้าให้นี่แสดงว่าปู่นี่อยากเบิง อยากเบิงลูกหลานถวายเสียงอากาศก็ดีฟ้าก็เป็นใจนะครับบรรยากาศก็กำลังเย็นสบายนะครับริมฝั่งแม่น้ำโขงแห่งนี้ จากนครพนมที่เป็นเมืองเงียบๆใครมาก็ลงเครื่องบินหรือขับรถมาก็ออกใบพัดไปไหว้พระธาตุพนมไม่เข้ามาในตัวเมืองเพราะไม่รู้จะเข้ามาดูอะไร นะครับแต่เดี๋ยวนี้ โรงแรมก็เต็มขึ้นมือนี้ก็เต็มมือนี้สร้างใหม่เดียวนี้ก็เต็มเดียวนี้ห้องอาหารขยายสาขาแล้วสาขาอีก ทำให้นครพนมเจริญนะครับอีกไม่นาน เรามีรถไฟผ่านมีโรบินสัน เฮากสิเจริญขึ้นเรื่อยๆว่าไงคะคนสวยจะมาซ้อมรำถวายปู่ละโลก วันธาตุพนมเป็นประมุขประธาน มีพระยาศรีสัตนคราช พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองพระมิ่งเมือง ลุกขเทวดาภูมิเทวดาเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าช่องเจ้าเรือนเจ้าชาน โปรดเสด็จลงมายังมณฑลพิธีแห่งนี้ตามคำอัญเชิญของข้าพเจ้า เบิกฤกษ์เบิกบารมี เรียนเชิญท่านนายกสุภพนีโพสุนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมท่านนายกนิวัฒน์เจียวิริยบุญญา นายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ท่านดร.กอบเป็นตัวแทนท่านนายกนิวัฒน์ คนสวยสองสาวมาลุกมาโปรยดอกไม้มาลุกมาขอพรปู่จะได้สมบูรณ์แข็งแรง เป็นเจ้าคนนายคนเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
ทีมงานจุดธูป9ดอกให้คุณแอนและคุณบอยค่ะ ทั้งสองท่านรอสักครู่นะคะ มีไซขอน้อมนำอำนาจบารมีแห่งพระองค์ทรงโปรดเมตตาประทานพรชัยมงคล ผ่านการวาดฟ้อนถวายท่ารำในครั้งนี้ขอจงบังเกิดเป็นมนตราบารมีแห่งองค์นาคราชขายทรัพย์เป่ามนต์ประทานพร จงเป็นความสำเร็จ
งามพัก ยิ่งฉันมหาราช งามวิลาศล้ำนางในเกศา งามเนตรยิ่งเนตรในยามา งามนาสิกล้ำใน ดุษฎี งามโอษงามกัน งามปลาง ยิ่งนางในนิมา ราศี
พระเวทเรื่องเดชพระสัมมาละสาธุสาแม่นลำก่อนย่อก่อนขึ้นถวยไทยถวายองค์ ทานองค์เจ้าสะ ญ องค์อินพรหม ผู้เท วาผู้ยิ่งใหญ่ องค์นาคไทยเจ้าบาดาล องค์ญาณผู้ไกล ไกลขอผู้ยา ยาไทยโมทนาและอยู่ทรง เขาบ่เต้นน้ำก็เลยเครียดให้เขา เอา
คนไทยสัญญาใจไว้กับอาย กับอายสั่งมาไล่เจ้าลืมง่ายสั่งมาป่าปล่อยอาย ปล่อยอายทิ้งแห่งเจอ